เย้ BESTBOY ว่ะ กี่โมงแล้วที่ยังไม่คิด เรื่องวันก่อนกู fuck that shit ก็มีแต่น้ำท่อมที่ทำกูซิบ เรื่องในวันนั้นกูยังไม่คิด มึงจะมาตอนที่กูน่ะนั่งเมาอ่ะไอสัตว์เศษเด็กกูไม่เอาอ่ะ มึงน่ะไม่เบาอ่ะลมสักกี่ครั้งพวกกูก็ไม่เชา Alright alright OG OK ขนาดพี่พวกมึงยังไม่เว้นน่ะ จะเดินไปที่ไหนมาไหนแล้วจะทำอะไรพวกกูก็เริ่มเช็คอะไอ้เหี้ยพวกมึงก็เริ่มเก๊กอะไอสัตว์แฟนมึงไม่ใช่สเปกอะ one no sex ไม่ต้องมาทะเลนอะเดี๋ยวอีกสักวันกูจะทำให้มึงเห็นทำให้มึงเห็น มีดที่กูถืออยู่ในมือในตอนนั้นน่ะกูมองมันไม่เห็น มึงยังไม่เจ๋งพวกมึงมาพูดกันได้ไงว่าพวกกูนั้นยังทำกันไม่เก่ง มึงยังต้องเบ่งเรื่องละคงเรื่องราคาพวกกูนะโคตรเซ็งพวกกูไม่ชอบเลงพวกกูแม่งใจเย็นว่ะใช้ชีวิตแบบกันเองอะใช้ชีวิตแบบกันเองและกูทำอะไรไม่ต้องมาเดินแซงและกูเดินทางฉันไม่ต้องมาเดินแรงของที่กูใส่อยู่ก็ไม่ใช่ของแพงกูไม่เคยแคร์ทำอะไรไปน่ะกูไม่เคยแลมึงจะฟังใครน่ะกูไม่เคยแย่มึงจะพูดกับใครน่ะกูไม่แย่แส Damn เดินก็หลงทางไปหลงรักสาวบ้านดอน เย้ชีวิตเป็นประจำก็ทุกคืนไม่ได้นอน เย้เมากันทุกคืนและคืนนี้ผมขอก่อน เย้ ไฟมากันเต็มเพราะพวกกูแม่งโคตรร้อน กูไม่ชอบสไปกูชอบแต่เบอร์ดี้ใครอยากที่จะคว้างเข้ามาเข้ามาสิทุกคนก็อยากจะลองได้มันนี่มันนี่ ทำไมไม่ดูพี่เด็กหุ่นพินไม่ค่อยจะอยากเสีย มึงจะมายังไงพวกกูก็ไม่หนี กี่โมงแล้วที่ยังไม่คิด เรื่องวันก่อนกู fuck that shit ก็มีแต่น้ำท่อมที่ทำกูซิบ เรื่องในวันนั้นกูยังไม่คิด มึงน่ะมาตอนที่กูน่ะนั่งเมาอ่ะไอสัตว์เศษเด็กกูไม่เอาอ่ะ มึงน่ะไม่เบาอ่ะลมสักกี่ครั้งพวกกูก็ไม่เชา มึงน่ะไม่เบา มึงน่ะไม่เล่ามึงน่ะไม่เอาพวกมึงยังไม่เมาตอนนี้กูเมามึงยังไม่เมาแล้วจะทำไงให้พวกมึงนั้นเมาตอนนี้กูเมาหัวยังไม่เดินทำอะไรไปมันก็คงยังไม่เพลิน มันคงบังเอิญที่ทำให้เราสองคนต้องเจอกันอีกเรายังต้องเจอกันอีกในครั้งหน้ากูจะเป็นดาวรุ่งพุ่งตรงด้วยความกล้ามึงจะพูดอะไรมากูไม่เคยว่ามึงจะพูดเรื่องไหนพวกมึงน่ะไม่น่าโดนกันได้ยากมึงอย่า มาห้าวพวกกูกิน ข้าวนะไม่ได้กินหญ้าพวกติดดินไอ้เฮียมึงอย่าเอามาให้ค่าจบแท็กเนี้ยเดี๋ยวมึงโดนกูไล่ล่ากูยังไม่บงไม่บ้ามึงยังไม่ลงไม่ลาตอนที่มึงไปและตอนที่มึงมา มึงยังเล่นยงเล่นยาพวกกูจะเทิร์นกันใน UFO มึงจะมาล้อหรือมึงจะมาโปรมึงก็รู้ว่าพวกกูรู้ แต่กูเลือกที่จะไม่รู้และกูเดินเส้นทางบนทางลาดยาวแดมมึงก็คงจะไม่ได้ข่าวไอ้เฮียนั่นในแอปบอกกูโคตรลาบแต่กูไม่หนาวแต่งเพลงกันจนจะยันเช้านั่งกินเหล้าแต่กินแต่เหล้าขาวสูบบ้องแม่งโคตรจะเพลินดีแล้วจะทำยังไงดีผมมีแต่เศร้าแล้วที่ยังไม่คิด เรื่องวันก่อนกู fuck that shit ก็มีแต่น้ำท่อมที่ทำกูซิบ เรื่องในวันนั้นกูยังไม่คิด มึงน่ะมาตอนที่กูน่ะนั่งเมาอ่ะไอสัตว์เศษเด็กกูไม่เอาอ่ะ มึงน่ะไม่เบาอ่ะลมสักกี่ครั้งพวกกูก็ไม่ชอบ
มีหลายสิ่งและก็มีหลายอย่างที่ตัวของกูนั้นยังไม่พูดออกไป ใจกูมันร้อนเลยซะยิ่งกว่าไฟ แค่เดินต่อไปกูไม่สนทางใคร มึงเป็นพี่แต่กูไม่ใช่น้องและถ้ามีปัญหาแน่นอนอย่ารีบฟ้อง เอาเลยสัตว์พอดีเครื่องมันร้อนและที่ทำกับกูแน่นอนกูมีทอนสงครามประสาทกูไม่ลงคลิปไปเล่น ลงไปเล่นก็แค่ตอนจำเป็นเพราะกูออกล่าเงินตอนยามราตรีพวกมึงเมายาบงยาบ้ายาอี คนเขารู้กูว่าเมืองคนดีเพลงกูมีค่าใช่ว่าจะฟรีมึงจะล่าแต่ว่าแพ้โทษที แมตช์นี้กูต้องรีเฮีย
ถ้าไม่ชอบกูเรื่องของมึงออกไป และถ้าเอากูไปเห่าเล่าใครต่อใคร ถ้ามึงโชว์ชาติไทยก็ขอบคุณขอบใจพวกมึงดูล่อแรกแค่เป็นรายต่อไปพวกกูแรงทองแดงมึงพันพืชเร็วไซพวกกูมาเป็น Big Bang shit man we grind ชีวิตกูพลิกแพงตั้งแต่เริ่มจับไมค์มึงไม่ต้องมาคิดแทน talk shit มึงกลับไป ก่อนหน้านี้มึงเคยมองข้ามจะเป็นไงต่อไปไปดูตอนหน้า ใครจริงใครปลอมมันก็มองยากแต่ถ้าให้มองจริงๆกูก็พอทราบใครปลอมก็ตัดทิ้งตัดทิ้งไปพวกกูโตพอไอ้สัตว์ที่ตัดสินใจไม่รู้เฮียเลยแล้วพูดให้มึงคิดในคนอยู่ด้วยกันแต่ขายใครเข้าไปทั่วให้กูคิดไงอะ
และถ้าพูดถึงปืนพวกกูก็มีบ้าง AK47 มันก็อยู่ที่หลังบ้าน AKA ของกูมีนามว่าแดนซ่ารับหลังดินทาหน้าไหว้กูไม่คบหรอกไอ้บ้า มีให้หมดไม่สดหรอกน้องเจ้าแล้วจะเอาแบบไหนไอสัตว์อย่าทำห้าวป้าเดี๋ยวกูกดกูจะกดให้ดังเป้าเห็นหน้ามึงแล้วกูจะตบให้ดังอ้าวและแบบกูแล้วมึงบอกไม่ตลาด และเป็นไปแล้วพวกกูไม่ขี้ขาด เงินในแบงก์มันก็มีหลายบาทกูจะเอาเงินล้านฟาดมึงตบปากศพของมึงเอาไปโยนลงป่าเพราะกูมีเงินล้านสั่งคนปิดข่าว หลังจากนี้ให้เพื่อนๆมึงยายเช้าอ่ะยายเช้าอ่ะยายเช้าอ่ะ